ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคและช่องคนเล่นเลขเนาะค่ะเนาะค่ะก็ฝากช่องไม่เนาะน้องไม่เด้อเด้อค่ะเด้อช่องคนเล่นเลขนะคะ เป็นช่อง ที่พิมพาโชคได้เฮ็ดขึ้นมาอีกนะคะ มีทั้งหมดสองช่องเนาะค่ะเนาะช่องพิมพาโชคกับช่องคนเล่นเลขเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่38 ค่ะก็มาตามคือเก้าค่ะพี่น้องคะตามแนวทางตามตัวเลขตัวดีตัวเด็ดของปู่ฝากตอนพี่น้อง FC เฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะกะ มาเบิ่งนะคะว่าปู่จะเพิ่มตัวใดเน้นตัวใดเป็นพิเศษ หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะค่ะก็เข้าไปตามแนวทางจากปู่38 พร้อม ๆ กันเลยค่ะรอฟังเบิ่งนะคะว่าปู่เพิ่นจะมีตัวเด็กตัวใดเพิ่มเติมขึ้นมาบ่หรือว่าเน้นตัวใดให้อีกเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะเข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เป็นจังไดค่ะ
นี่มาเข้าตัวนี้ด้วยนี่นะนี่นี่นะ
อ๋อ
นี่มาเข้า
อะอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งว่ะค่ะ ปูนี่
เออนี่ดิตัวใจ
เพิ่มมาอีก
คืออันนี้เป็นงวดของวันที่สิบหกมีนามันบ่ค่ะปู
นั่นละนี่แหละมาสามตัว
อ๋อ
ต่อกันคือศูนย์เก้าหาเหรอนี่เฮ็ดได้
อืมค่ะ
นี่มาเข้าตัวอยู่นี่
อ๋อเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ ปูว่าเป็นเป็นสูตรของงวดที่แล้วนะคะ
เฮ็ดเนี่ย
คือปูได้ศูนย์เก่าหานะคะเนาะนี่
นี่งวดนี่
ปูได้ศูนย์เก่าหาแต่ว่างวดวันที่สิบหกมีนานะพี่น้องเนาะ
ตัวเดียว
ปูได้เป็นตัวนี้นะคะ คือหนึ่งเก่าหาเด้อค่ะ สูตรเดียวกันกับที่ปูให้ศูนย์เก่าหานะพี่น้องเนาะแล้วนะคะ
ตัวเดียวกันเลย สามตัว
มาเข้ากันกับสูตรนี่อีกพี่น้องค่ะ เข้ากันกับสูตร
มาสามตัว
ชุดเจ็ดตัว
มาสามตัว
มาสามตัวนะคะ นี่คือตรงกันแล้วพี่น้อง มีเก้ามีมีเก้ามีหนึ่งมีห้านะคะ ชุดเจ็ดตัวมาสามตัวนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรที่ปูไห่ถือสามตัวนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนานะคะ เนาะแล้วงวดวันที่สิบหกมีนานะคะ ปูไห่เป็นตัวนี้เด้อพี่น้องหนึ่งเก้าห้าเด้อพี่น้องค่ะ
กันสาม
ค่ะปูตรงกันเนาะ
นี่วิ่งก็มาวิหาอยู่
อืม วิ่นหา
เด่นหาบ่ปูงวันนี้
มีหามีหกเรียก
อ๋อ
เรียกเก้าเรียกหกได้ <laughs> เรียกเก้าเรียกหก
จ้ะ
นี่
อันไหนปู
เรียกเก้าเรียกหกวันมีมีหกด้วยนี่
เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกัน
เก้าก็พกตัวเดียวกัน
เก้ากับหกตัวเดียวกันให้กลับน้ำเด้อพี่น้องปูว่าอย่าลืมว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันนะคะเนาะ
เออนี่นี่ว่างอะไรนี่ อืม
ศูนย์เก้าห้าแม่น
นี่นี่อยู่นี่มาอยู่นี่
ศูนย์เก้าห้าเป็น
อยู่นี่ก็บ่ทัดพิจารณาอยู่นี่แล้วมีหามีหกอยู่นี่
ค่ะปู
มีหามีหกมีหนึ่งเรียกล่างนี่สิบเจ็ดเด้อเด่นให้สิบเจ็ดมาหนึ่ง
เด่นสิบเจ็ดตัวเดียว
สิบห้าสิบเจ็ดเรียกล่าง
ว่องเล็บบ่ปู
เออแล้วเลยบัดแล้วแล้วเบิดแต่เฮ็ดคักแล้ว
เป็น เด็กลางแม่นบ่ค่ะ
โอ้โอ้นี่นี่คือเน้นแล้วเนาะปู
ล่าง เรียนเนี่ยเบิดแล้ว
บ่เปลี่ยนตัวเนาะปูเนาะ
บ่เปลี่ยนหรอกซุม
ปูเขียนให้เลยพี่น้อง
เด่น
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
ล่าง
เอาปู โค้งสีว่าเน้นเลยนะคะ เขียนเขียนใส่ปูละปูค่ะ
ปากกาใช่ปะ เอานี่บ่
จ้ะนี่นี่นี่นะนี่แหละค่ะ
บอบอปูนี่ค่ะ เขียนใส่หน้านี่ปูค่ะ
โอ้
หนึ่งหกห้า
เอาสามตัวน้ำปู
อ๋อสามตัว
เอาสามตัวก่อน เอาเลขบนก้อนปู
ฮะ
เอาเลขบนก้อน เขียนเลขบนให้ก่อน
หนึ่ง
ค่ะ
เก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ว่าเขียนหนังสือบ่งาม
จ้ะ
ค่ะว่าเป็นหยังเดี๋ยวลูกหลอกเองปู
ให้ปู่เขียนเลย
ให้ปูเขียนให้ก่อน
อะไร
ค่ะ พี่น้องนี่เด้อค่ะ
เลขหกเด็กเก่าได้ยันบ่เฮ็ดได้เขาเขียนให้
โอ้ ยานพี่น้องคนบ่กลับได้กลับให้ <laughs> ปูว่ายานยานพากันบ่กลับเนาะพี่น้องปูกลับให้นำ
ล่างเลยนี่ล่าง
วงให้แม่ปู
หืม
วงเน้นตัวใด ให้พี่น้อง
มักสองตัวเท่านี้มักสองตัวเท่านี้นี่สุดท้าย
โอ้คือเน้นสองตัวนี้เลย
เด่นเด่นเลยวะค่ะ
เด่นเด่น
ที่แปดนี่บ่นั่นมันบ่
สิบแปดบ่มาบ่ปู
ครับ มามาอยู่เตาแห่งตัวร่องไว้ไปอยากถือก็ถือมาหนึ่งแล้วเรียก
สิบแปดลอง
อ๋อสิบแปดนี่คือไผอยากซื้อก็ซื้อ
เออ มาหนึ่งแล้วเด่นหนึ่งให้
อ๋อเด่นหนึ่งให้
วิ่งวิ่งหนึ่งลัง
วิ่งหนึ่งลางนะคะเนาะ
ดึงดึงมา
นี่เด้อไปจับใส่ตัวก็จับ
ค่ะ
ปูให้หนึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้เลขหกเลขเก้านะปูก็ <laughs> มันใจทั้งสองตัวอยู่เลยหกนี่นี่สองตัวเนี่ย
ค่ะ
มักสองเก่าสองไทยลักลอยมัน
โอ้คำผู้ใดมักซองเอาซองใส่เอา แต่ปูมักหนึ่ง
เออ นี่สอง มักหนึ่ง
โอ้เอาเอา
มีสองกับหนึ่งนี่แหละ
อัน
บนบนวิ่งหยัง
บนบนเด้ปู
บนนี่แหละนะ
บ่เขียนสองตัวแม่ปูฝากตอนเพิ่นตัวค่ะบน
ฮะ โอ้
สองตัว
เก้าห้าเนี่ย
เก้าห้า
อันนี้ก็หกห้าเนี่ยมีเท่านี้
มีซ้ำนี่
อืมมีเท่านี้บ่ไปเปลี่ยนหรอกเลยมีเท่านี้หรอกอืมสองตัวน่ะ
เอาพี่น้อง งบน้อยต่อยหนักเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักกะจัดนะคะ ผู้ใดบ่บ่มักกะปล่อยผ่านเด้อพี่น้อง
บ่บ่บ่ได้เปลี่ยนหรอกนะ
เพราะว่าปูก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะ
นี่มาเข้ามาอยู่นี่เลย นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
ค่ะ โอ้ในสูตรนั่นก็มีเนาะปูเนาะ
ค่ะ
มีติดทุกสูตรเด้อพี่น้องปูก็เลยเน้นให้แล้วนะคะ เพราะว่าปูหาเลขเด่นให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
อืมมันยังถือมาสามตัวซุ่มนี่ก็ได้
อืมนะคะพี่น้อง ปูสามไอขันแม่นว่องนี่เลขสามตัวว่องตัวใดเฮ้ยเฮ้ยเอาทั้งสองเลยบ่
ทั้งสองตัว
เอาทั้งสองตัวเลยเนาะ
นี่นี่ลังสองตัวมาตัว
ล่างสองตัวมาตัวเนาะค่ะ
นี่เห็นหันว่าปูจับหกใส่สามมันบ่ถือ
อืม
เห็นบ่นี่
ค่ะ
เจ็ดนั่นมันมาตัวหนึ่งนี่ศูนย์กับหนึ่งปูเอาหนึ่งตัวเดียว
เอาหนึ่งตัวเดียวสัมพ่อเลขล่าง
อืม นี่ปีที่สอง
ปีที่สอง พี่น้อง
เห็นบ่ว่าหันเห็นบ่
ค่ะ
สิเขียนให้นะคะ ตัวชัด
ศูนย์กับหนึ่งใครมักตัวก็ออกไปใส่หล่นมาตัวหนึ่งแล้วยืน
ๆ ค่ะ ปูวานะคะ หนึ่งเก้าห้านะคะระวังนะคะ มันกลับหัวก็สิเป็นหนึ่งหกห้านะคะเนาะปูย่านพี่น้องบ่กลับหัวให้ความเป็นห่วงปูกลับให้นํค่ะ แล้วก็
เออบ่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเก่านี่แหละมาคือเก่าน่ะ
ชุดสองตัว บ่เปลี่ยนแมันบ่ปู
บ่แล้วแล้วเบิดแล้วเบิ่งเบิดแล้ว
เน้นตัวนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
เบิดแล้ว
อ๋อค่ะ ปูเฮ็ดแล้วเบิดแล้วพี่น้องปูเน้นตัวนี้ละค่ะ
เบิดแล้ว
ล่างปูให้สองคู่นะคะ เน้นสองคู่นี่เด้อค่ะ แต่ว่าลองคือหนึ่งแปดเนาะพี่น้องสีซื้อก็ซื้อ
นั่นแหละ
ปูว่าบ่ซื้อก็แล้วไปนะคะสำหรับตัวร่อง
บ่ซื้อ
ตัวร่องคือหนึ่งแปดนะคะบ่ซื้อก็แล้วไปพี่น้อง ปูเน้นให้แล้วนะคะ เนาะ
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละเรียกเบิดแล้ว
อืม
เดี๋ยวแล้ว
มีการเปลี่ยนแปลงแม่นบ่ค่ะปู่
มีเท่านั้น
มีซับนี่เนาะปูเนาะเน้นแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ปูเน้นให้แล้วนะคะ
มีแค่นี้แหละบ่ได้เปลี่ยนแปลง
มีซัมนี่เนาะปูเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นแนวทางนะคะ เลขก็มีเขามีหลุดนะคะ เนาะ
นั่นแหละ
เพื่อมักเพื่อชอบก็จังตามนะคะ
นี่มักอยู่นี่ไปบ่มักเอาไปกบเอาอยู่นี่
อัน
มาสามตัวบน
มาแท้เนาะปูเนาะ
เจ็ดตัวมาแท้นี่
มาแผ่สามตัวบนแมันบ่ปู
ปูมั่นใจว่ามาแท้พี่น้องเจ็ดตัวนี่พี่น้องเอาไปจับนะคะสามตัวบนนะคะ มาแท้นะคะ
เนี่ยปูจับมาหันศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
ค่ะได้ตรงเลยเนาะปูเนาะ
โอ้
มา มันขนาดนั้นว่าปู
อืม
ศูนย์เก้าห้าโอ้ไผไผบ่ถือบัตรบ่มีผู้ถือได้อคันบ่ถือสำหรับ
เออ แมนอยู่ปูว่า
ซุ่มซุ่มแปดหกหกแปดเบื้องฟ้ารวดยังบ่ปูยังว่าอยู่บ่มีในหกตัวนี่
แม่นบ่ปู
ค่ะ
โอ้บ่มีในเจ็ดตัวนี่บ่มีบ่ถือก็ยังว่า
ค่ะ วันนี้คันไผซื้อบ่ติดในเจ็ดตัวนี้บ่ได้เงิน
โอ้ยบ่ถือบ่ได้เงินแท้
น่านะพี่น้องปูยืนยันแล้วเด้อค่ะ
นี่ไปกบเอารวดนี่อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนอกปูว่าเน้นให้แล้วนะคะบ่มีเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนแปลง เพราะว่าปูหาทุกสูตรมาร่วมกันนะคะ เอาโตเด่นมาให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
มาเรียอยู่
อันใดก็ค่ะปู
บนล่างไว้น้ำแน่ละเส้นบอกนี่
อ๋อเอาบทล่างไว้น้ำเลยเนาะสันเนาะปูเนาะ
เออนี่บนล่างไว้แน่
พี่น้องปูว่าหนึ่งหากับหนึ่งเจ็ดนี่
มาเรียอยู่หันเห็นบ่หัน
เอาไว้บนล่างน้ำเนเด้อ
ฮะเห็นบ่นี่เห็นบ่มาน่ะเห็นบ่ศูนย์เจ็ดนั่นมีน้ำกันหัน
ค่ะ อ๋อศูนย์เจ็ดก็มีพี่น้องเน้นบ่ค่ะนี่ออกฮอดเลขล่างเนาะค่ะเนาะปูก็เลยว่า
มาน้ำกันเรื่อยเด้อนี่เด้อ นี่
เอาไว้น้ำนะคะ เพื่อมันขึ้นบนขึ้นบนนะคะ
เออนี่
เพื่อเฮาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องซื้อบนซื้อล่างไว้น้ำนะคะเพราะว่ากะ
นี่ นี่ตัวนี้
ถ้าเป็นเลขสองตัวก็แค่สี่คู่เองเนาะปูเนาะ
นี่ มีเท่านี้อะไรเนี่ยบนไว้น้ำแม่นี่มันจะตารางไหนล่ะ นี่วินมันออกน้ำกัน
โอ้ปูว่าอย่าเอาแต่ล่างเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
นี่อยู่นี่แท้นี่ นี่แท้นี่
อยู่นี่แท้มันใจบ่ปู
บนล่างนะ มันใจ
จักเปอร์เซ็นต์ปู
คือเก่า
ตัวใดเนาะปูมั่นใจล่างนี่ตัวใดเน้นให้แน่ชี้ด้วยปู
เดี๋ยวรวดอยู่นี่
เอาเลิศอยู่นี่บ่ปูนั่งถาเอาเงินอีกบ่คะเฮาปู
นะสอง สอง
นี่นี่เด้อมองมองมันหาเจ็ดนี่มาตัวนี้เด้อนี่มามาหนึ่งหาเด้อมองหาเจ็ด
โอ้พี่น้องฟังปูเว้านะคะ
อืม
มองห้าเจ็ดมาเนี่ยหนึ่งห้า
งวดที่ ที่ออกหาเจ็ดตรงๆ
มาหนึ่งห้า
ปูใดคือหนึ่งหานะคะ แสดงว่าปูมักหนึ่งหาหลาย
มาตัว
เน้นเด้เน้น
แม่นว่าค่ะ
เน้นแล้ว
ปู
เน้นแล้ว
ปูหัวหล่อแล้วพี่น้องเดี๋ยว
นั่นแหละมา
วงไว้
ชบาสีวงกลมให้บันหนึ่งหา
เน้นไหม
ปูหัวหล่อแล้วพี่น้องปูบอกแล้วเด้อว่าหมองเดียวกันกับหาเจ็ดที่มาตรงๆนะคะ
เออ
ในงวด ในงวดก่อนนะคะ เนาะ
เนี่ยมา
นานพี่น้องเห็นบ่ค่ะได้เน้นคักๆเม็ดเดียววงกลมบักไงเลยค่ะ
หาซื้อลอตเตอรี่ไปเบิด
หาซื้อไว้ลอตลอตเตอรี่
มันบ่หลายตัว
หา
ไว้เลยเนาะ
ดอกหนึ่ง
ลอตเตอรี่ไว้
ปูเนาะ
หา
เลย
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเท่านั้น
ลอตเตอรี่เลย
เออเท่านี้เนาะปูเนาะค่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
พี่น้อง
ใครก็ใครอยากเอาก็หนึ่งแปดไว้ลองไว้จังหน่อย
ปูยืนยันแล้วเด้อค่ะ โอ้หนึ่งแปดล่อง
ค่ะ
ผู้
ไว้จังน้อยเนาะปูเนาะ
ผู้มักสองตัวเท่านี้
โอ้ค่ะ ปูมักสองตัวเท่านี้นะคะ เนาะ
เท่านั้น
ปิดที่
ค่ะพี่น้องคะหลังจากได้ฟังแนวทางจากปูสามแปดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะปูเพิ่นกันเน้นให้เลยค่ะบ่มีการเปลี่ยนแปลงอีกเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขปูเน้นมาให้เลยค่ะ ที่ทุกคนได้ฟังที่ปูเพิ่นเว้ามาแล้วเนาะค่ะที่แอดได้ถ่ายทำลงไปนะคะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะปูเพิ่นเน้นย้ำแล้วนะคะว่าเลขตัวนี้นะเขาแน่นอนนะคะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก็เน้นๆให้พร้อมค่ะที่ได้วงกลมไว้ให้นะคะ ที่แอดได้วงกลมไว้ให้เนาะค่ะเนาะก็ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะแคปหน้าจอกันไว้เด้อค่ะ เด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวิเคราะห์เบิ่งดีๆก่อนการลงทุนเพราะว่าทุกการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะค่ะเลขก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ภาคอีสานนะคะก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านไหนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้มักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะจะได้บ่พลาดข่าวสารข้อมูลตัวดีตัวเด็ดสำนักใดดีสำนักใดเด็ดหรือว่าเลขเด็ดเลขดังจากสำนักใดๆก็ตามเนาะค่ะเนาะหรือว่าคลิปต่อๆไปจากทางช่องเพราะว่าทางช่องอัปเดตคลิปทุกๆมื้อค่ะคลิปใหม่ๆทุกมื้อเลยเนาะค่ะเนาะกับขอฝากช่องใหม่นำนะคะ เด้อช่องคนเล่นเลขนะคะ ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งไว้แนมด้วยค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ